โรงเรียนบ้านหนองยาง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สาม บ้านหนองยาง ตำบลหัวเมือง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร มีเขตพื้นที่บริการ คือ หมู่ที่ สาม และหมู่ที่ สิบ บ้านหนองยางมีพื้นที่ทั้งหมด สิบห้า ไร่ สองงาน สี่สิบสี่ ตารางวา มีอาคารเรียนจำนวน สอง หลัง มีห้องเรียนจำนวน แปด ห้องเรียน เป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน นักเรียนจำนวน เก้าสิบเจ็ด คน แยกเป็นระดับชั้นปฐมวัยจำนวน ยี่สิบเก้า คน และระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน หกสิบแปด ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญของโรงเรียน มีคุณธรรม นำความรู้ คู่สุขภาพดีตามวิถีพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่เชิดชูคุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีเขียว เหลือง สีเขียวหมายถึงความสดชื่น ความอุดมสมบูรณ์ สีเหลืองหมายถึงความบริสุทธิ์ผุดผ่อง อัตลักษณ์ของโรงเรียน วินัยเด่น เน้นประหยัด วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองยาง พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม นำความรู้ มุ่งสู่ความเป็นเลิศด้านวิชาการ สืบสานวัฒนธรรมประเพณี ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการเป็นพลเมืองดีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นายสมัคร โสรมัก ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองยาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ จัดทำและพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ซึ่งมีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน คือ มีวิสัยทัศน์ จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะที่พึงประสงค์ โครงสร้าง เวลาเรียน คำอธิบายรายวิชา แนวดำเนินการจัดการเรียนรู้ การวัดผลประเมินผล มีการนิเทศติดตาม การใช้หลักสูตรและนำผลการนิเทศติดตาม มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรในสถานศึกษา มีการริเริ่มพัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบการเรียนรู้ วัดผล ประเมินผล และนำผลการวัดมาปรับปรุงพัฒนาให้ครูและนักเรียน มีการริเริ่มพัฒนาส่งผลสนับสนุน นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียน ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด มีการติดตามและประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา
ด้านบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ
ด้านงานบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานทั่วไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
มีการริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียนเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีการรายงานผลการดำเนินการ และนำผลไปปรับปรุง
ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงานการบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุตามเป้าหมาย พัฒนาสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ริเริ่มพัฒนา สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการจัดระบบการให้บริการสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ทักษะ ความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพของผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นที่ท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาของผู้จัดทำข้อตกลง ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ คือ การริเริ่มพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพครู โรงเรียนบ้านหนองยาง หนึ่ง ปัญหาด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จากสภาพปัญหาปัจจุบัน เรื่อง บุคลากรครูผู้สอนของโรงเรียนบ้านหนองยาง ส่วนมากเป็นครูที่มีประสบการณ์ในด้านการสอนน้อย แต่จำเป็นต้องรับผิดชอบในการสอนทั้งวิชาเอกและวิชาที่ไม่ตรงเอกตนเอง ทำให้ครูจะต้องเตรียมการสอนในวิชาที่ตนเองไม่ถนัด และครูยังขาดการประสานงานความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในการแก้ปัญหาหรือการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่จะช่วยผู้เรียนได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ซึ่งกระบวนการชุมชนการจัดการการเรียนรู้วิชาชีพครู จะเป็นตัวช่วยของครูในการจัดการเรียนรู้ให้ประสบความสำเร็จ จึงทำให้เกิดความสนใจที่จะพัฒนารูปแบบการบริหาร เรื่องการพัฒนากลยุทธ์การบริหารการจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพครู โรงเรียนบ้านหนองยาง เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ให้มีคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาให้ดีขึ้น สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ การบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู โรงเรียนบ้านหนองยาง โดยวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอก สร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู โรงเรียนบ้านหนองยางที่เหมาะสมและหาตรวจสอบคุณภาพของกลยุทธ์ ทดสอบการใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู โรงเรียนบ้านหนองยาง ประเมินผลที่ได้จากกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพครู โรงเรียนบ้านหนองยาง
สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงปริมาณ กลยุทธ์การบริหารจัดการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี ที่พัฒนาขึ้น สามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆให้สูงขึ้นกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านหนองยางสามารถพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี สำหรับเป็นแนวทางในการบริหาร ใช้ในการส่งเสริมให้ครูนำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูไปพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ